สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านโพนครกน้อย กับผมเด็กชายธีระเดช กันตศิรา ประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา 2566
สวัสดีครับกับผมเด็กชายศิลปกรแสงสว่าง รองประธานสภานักเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกมลวรรณ แสงหาชัย รองประธานสภานักเรียนค่ะ
พวกเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกิจกรรมภายในโรงเรียนของเรา
ไปชมกันเลย
จากโครงการโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม สู่กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการมีส่วนร่วมในการป้องกัน รับผิดชอบ เสริมสร้าง อนุรักษ์ และใช้อย่างมีคุณภาพ และสามารถนำไปเป็นทักษะในการใช้ชีวิตประจำวัน รวมทั้งให้ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริม สนับสนุน แหล่งเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และมีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี ผ่านกระบวนการเรียนรู้ของรายวิชาต่างๆ โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินกิจกรรม โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมโรงเรียนสะอาดสวยด้วยมือเรา เมื่อนักเรียนเดินทางมาถึงโรงเรียน ก่อนทำกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมจิตอาสาในการทำความสะอาดห้องเรียน อาคารเรียน โรงอาหาร และบริเวณโรงเรียน รวมไปถึงการดูแลรักษาต้นไม้ของโรงเรียนให้สวยงามอยู่เสมอ หลังเลิกเรียนจะมีคณะกรรมการสภานักเรียนไปตรวจความสะอาดเรียบร้อยของห้องเรียนทุกห้อง เพื่อมาตัดสินผลการประกวดห้องเรียนของแต่ละวัน และจะประกาศผลการประกวดห้องเรียนในกิจกรรมหน้าเสาธงของวันถัดไป เมื่อครบ1เดือน จะมีการมอบรางวัลให้กับห้องเรียนที่มีคะแนนรวมสูงสุด ในกิจกรรมการประกวดห้องเรียนในทุกๆเดือน กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ในชั่วโมงสุดท้ายของวันพุธ หลังกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ในทุกสัปดาห์ โรงเรียนของเราจะมีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกห้องได้ลงไปดูแลสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน ในบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบของชั้นเรียน โดยนักเรียนจะรับผิดชอบพื้นที่ของตนเองให้มีความสะอาดสวยงาม โดยมีคุณครูประจำชั้นเป็นผู้ดูแลในการทำกิจกรรม กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมธนาคารแลกขยะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้คุณค่าของขยะ รู้จักการคัดแยกขยะ รู้จักการทิ้งขยะให้ถูกที่ และกระตือรือร้นในการรักษาความสะอาดของบริเวณโรงเรียน โดยในช่วงพักกลางวันของทุกๆวัน จะมีคณะกรรมการสภานักเรียน มารับขยะจากนักเรียนที่เก็บขยะ นักเรียนที่เก็บขยะมาส่ง เพื่อมีการสะสมแต้ม พร้อมกับให้คำแนะนำนักเรียนที่มาส่งขยะ เกี่ยวกับการคัดแยกขยะให้ถูกถังถูกที่ โดยมีการกำหนดค่าของขยะดังนี้ ขยะ 10 ชิ้นแลกได้ 1 แต้ม ขวดน้ำ 1 ขวดแลกได้ 5 แต้ม เมื่อสะสมครบตามอัตราแลกเปลี่ยนของรางวัล เช่น ขนม 50 แต้ม สีไม้ 200 แต้ม เป็นต้น สามารถนำแต้มมาแลกเป็นของรางวัลได้ จากนั้นสภานักเรียนจะนำขยะที่คัดแยกแล้วไปบริหารจัดการต่อไป สำหรับขวดน้ำและกระดาษก็นำไปขาย โดยรายได้ที่ได้จากการขายขยะนั้น จะนำไปใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับของรางวัลกิจกรรมนี้ ส่วนขยะที่ไม่มีมูลค่าก็จะนำไปกำจัดที่บ่อขยะหลังโรงเรียนต่อไป
และนี่คือกิจกรรมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนของเรา ที่คณะกรรมการสภาโรงเรียนบ้านโพนครกน้อยที่เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนกิจกรรมนี้ โรงเรียนบ้านโพนครกน้อย โรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม ขอขอบคุณครับ